สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับพี่รุ้งอีกแล้วค่ะ วันนี้ ได้พามาชมนะคะ ปราสาทบ้านเบงค่ะ ตำบลบ้านไทรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ ปราสาทบ้านเบงนี้เป็นโบราณสถานนะคะ ที่มี อายุประมาณ 900 ปีค่ะ ได้ลงพื้นที่นะคะกับอาจารย์ดร.ยโสธราสิริภาประภากรนะคะ อันนี้คือบริบทด้านหน้านะคะของปราสาท ซึ่งก็จะมี คูน้ำนะคะ เป็นลักษณะรูปตัวยู ล้อมรอบปราสาทค่ะ เป็นบาลายนะคะ บาลายน้ำนะคะ ลักษณะเป็นรูปตัวยู ทีนี้ก็จะพานะคะ พาท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะคะ ไปเข้าไปชม ตัวปราสาทนะคะ ด้วยกัน ได้ มานะคะ ลงพื้นที่กับอาจารย์ดร.ยโสธราและก็อาจารย์เอนนะคะ วันนี้ ค่ะ อันนี้นะคะ ปราสาทบ้านเบงค่ะ เป็นโบราณสถานที่ อยู่ใน เขตพื้นที่บ้านไทรนะคะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ มีอายุราวๆ900 ปีนะคะ ที่ผ่านมา บริบทของ ปราสาทก็ มีสภาพปลักหักพังนะคะ ในบางส่วนนะคะ แต่ก็ยังคงปราสาทประธานก็ยังคง รูป อยู่ นี่พามาชมนะคะ ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น ปราสาท เล็กๆตามทางค่ะ เป็นปราสาทบริวารนะคะ เส้นทางที่พัก นะคะของ ชาวโบราณในสมัยนั้น อาจจะเป็น จุดพัก ในการเดินทางนะคะ อันนี้พา มาชมบริบทนะคะบริเวณ รอบๆตัวปราสาท และก็ มีนะคะคูน้ำนะคะบาลาย คูน้ำเป็นรูปตัวยูนะคะ อันนี้คือบริบทนะคะ รอบๆตัวปราสาท ปราสาทบ้านเบงค่ะ อำเภอปราสาทนะคะตำบลบ้านไทรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ พา เดินชมนะคะอันนี้คือ ฝั่ง ด้านหลังนะคะ ฝั่งด้านหลังของตัวปราสาท มีคูน้ำล้อมรอบนะคะเป็นตัวยู คูน้ำล้อมรอบนะคะ ยังคง ความสวยงามนะคะให้พวกเราลูกหลานนะคะ คนรุ่นหลังได้มา ชมนะคะซึ่งปราสาทบ้านเบงนี้ก็อาจจะเป็นปราสาทที่ถูกลืมนะคะเพราะว่า เป็นปราสาทเล็กๆปราสาทย่อยๆนะคะที่ ยังไม่ได้มีคนที่รู้จักเท่าไหร่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ รับชม บริบท ปราสาทนะคะ อารยธรรม ปราสาทโบราณในครั้งนี้ นำภาพมาให้นะคะทุกๆท่านได้ชม ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ